ชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ศึก สิบสอง ราศีค่ะศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี รู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน เป็นอะไร
อะไร
เป็นอะไร
อะไรแล้ว
เดี๋ยว
อะไร
ทำอะไรอยู่เนี่ย เป็นอะไร
ฮะ เอ้าไม่เหมือนอะ
ไม่รู้แหละไม่เหมือนแต่ทำอะไรล่ะ
ก็กำลังบริหารกรามกับเหงือกอยู่ทำไมอะ
ท่าเนี่ยมันไม่เหมือนบริหารเลยน้อง มันคล้ายๆเมาเห็ดเห็ดเมาอ่ะ กินไปแล้วเมาไปบ้าเลย
บริหารเอาไว้เพราะว่าคนที่มานี่เขาสนุกสนานเฮฮามีรอยยิ้ม
ถูกแล้วค่ะ วันนี้อารมณ์ดีกันทั้ง สิบสองราศีเลย
ครับ
เพราะว่าเป็นการปะทะกันระหว่างหนุ่มอารมณ์ดีปะทะสาววงเล็บใหญ่ขี้เล่นเชิญค่ะ
เนี่ย
อะไรที่มีความหมาย คล้ายว่าเราจะขาดไม่ได้ โอ้และฉันจำเป็นมากมาย กับชีวิตและขึ้นตรงกับหัวใจ ฉันจำเป็นต้องมีเธอนะ เพราะว่าเธอคือลมหายใจ โอ้ทำให้ทุกวันฉันสดใส ต่อชีวิตคนคนหนึ่งให้ก้าวไป ขอให้เธอเข้าใจถ้าเธอต้องขาดเธอไปแล้วฉันจะอยู่ยังไงมันคงลำบากรู้ไหมเธอเป็นเหมือนออกซิเจนถ้าเธอเดินห่างกันไปมันคงจะ
ขอต้อนรับผู้ทรงเกียรติทั้ง สิบสอง ท่าน สิบสอง ราศีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีครับพี่หนุ่มแอม
เดี๋ยวเดี๋ยว
สุวิภา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หรือมาแล้วยังไง
อะไรนะ
อันนี้หรือเป็นผัวของพวงนางนี่ หรือมาแล้วยังไง
เขาเป็นคนอารมณ์ดี
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ฝั่งนู้นเขาอยู่หนุ่มๆอารมณ์ดีเห็นไหมหล่อๆยืนฝั่งพระเอกหมดเลยผัวเจ๊ก็อยู่ในเกณฑ์หล่อด้วย
ไม่น่าเชื่อเลยนะไม่น่าเชื่อเลย
เออประธานโทษนะครับ
น้องหนงน้องแหม่มน้องเต้ย
ไอ
สองคนนะครับสามคน
นู่นเป็นแถวเลย
มาแล้ว
กล้ามา
นี่
ได้มา
จ้างมา
มาทั้งทีไม่หล่อเหมือนคนอื่นเขาก็เลยลงทุนนิดนึง ใครมาครั้งแรกเอาก็
ใครมาครั้งแรก
เอกเอก
มากันแล้ว เต้ยเหรอเต้ยเห
พี่เต้ย
เต้ยเหรอ
รอ
พันท้าย
อ่ะเต้ยมารับน้องหน่อยเร็ว
อะไรนะ
อะไรอะไรนะ
นะครับ
อะไรนะพี่
ไอ้เต้ยเนี่ยอ่อนกว่าลูกเจ๊
แล้วเดี๋ยวใครพี่จิ๊กจะดูใครคะ
อ๋อจริงๆแล้วพี่จิ๊กต้องดูเต้ย
อ่า
พี่จิ๊กเล่นเป็นแม่เต้ยในพันท้ายนรสิงห์
นี่
ถ้างั้นพี่ตั๊กจะดูแลใครคะ
ดูใครเหรอ
ดูแลออฟไหมคะ
ออฟแล้วกัน
พี่คะพี่คะดูแลออฟไหม ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับพี่ค่ะ
ไม่ไหว
เล่นไปคุยกันไปเมาส์มอยกันไปดูแลกันไปประจำที่
เชิญครับ
อาจารย์ลิงคะเสิร์ฟทุกท่านด้วยศึกข้อที่หนึ่งเลยค่ะ
จริงเปล่า
มาเปิดศึกข้อที่
หนึ่งราศีใดในช่วงนี้มีดวงนารีพิฆาต
ในใจว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้เลยก็ยังไหว เธอเลยอย่าถอยถอยไปซะก่อน เดี๋ยวรู้กัน
พี่ต้องตอบว่าราศี ราศี
มีนครับผม
พี่ออฟ
พี่ออฟค่ะเหรอ
ครับผม
ผู้หญิงที่ไหนจะกล้าทำร้ายพี่ออฟ
ก็อาจจะมีปัญหาเพราะว่าผู้หญิงชอบเยอะนะครับ
อ๋อชอบ
ชอบพี่ออฟเนี่ยนะ
ชอบพี่ออฟเหรอ
ชอบคนที่พี่ออฟไปชอบครับ
พี่ต๊อกอ่ะ
ก็อาจจะแบบว่า พิฆาตทางนี้
ดักตบ
เดือดร้อนเพราะชะนีไม่หญิงตอบว่าราศี ราศีสิงห์ค่ะ
ครับอาเล็ก
เป็นอาเล็กค่ะ
ทำไมทำไม
เพราะว่าถ้ารุ่นเดียวกันก็คงอยากพิฆาตอเล็กซ์เหมือนกัน
ไอ้ยา
เพราะดูดีของเราเยอะเลย
เฮ้ยชอบขาวๆเหมือนกัน
ขาวขาวมีออนเลยนะมีออนเลยนะ
ใช่
อันนี้ตอบเพราะเสน่หาใช่ไหมคะ
ล้วนๆเลยค่ะ
กระเดานะ
มาพี่ปุ้ยค่ะพี่ปุ้ยตอบว่าราศี ราศีเมษค่ะ พี่แหนมค่ะ
อยู่ข้างนี้คุยอะไรกันหรือเปล่าหรือว่ายังไงพี่
ไม่ได้คุยค่ะแต่เดาว่าเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะไปในที่อโคจรมากกว่าพวกน้องๆนักแสดงเออเพราะว่าเขาเป็นนักร้องนักดนตรีไง
ไปทุกจังหวัด
ถูก
มาเคาะประตูห้อง
ก๊อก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 อย่างนี้
นี่แน่
น้องอยากกินแหน
ครับผม
พี่แหนมตอบว่าราศี ราศี
อาเล็ก
ตอบอเล็ก
ทำไม
อย่าบอกว่าเสน่หาอเล็กนะคะ
ตอนนี้ก็ชอบขาวๆเหมือนกัน ไม่ใช่ รู้สึกว่าน้องเขากำลังแบบว่า สาวๆน่าจะชอบเยอะนะน่าจะเพราะว่าเคยเห็นตามที่อโคจรเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ใช่หรอ
พี่จิ๊กค่ะ
จิ๊ก
ทำไมตกใจ
ตกใจทำไมล่ะ
พี่จิ๊กขอทายเลยนะคะ
ครับ
ขอตอบค่ะขอตอบไม่ใช่ขอทายค่ะขอตอบว่าราศี
ราศีเมษ
ราศีกุมค่ะน้องเต้ยทำไ
คะ
สนิทกัน
เพราะว่า
เขาสนิทกันอ่ะ
น้องเต้ยเนี่ยช่วงนี้จะดังเรื่องจุฑาเทพมาเรื่อยๆนะคะและมาเป็นพระเอกพันท้ายของท่านมุ้ยและน้องเต้ยเนี่ยจะเป็นคนที่ เกิดเดือนกุม
ครับ
แล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเดือดร้อน
คือตัวเขาก็เริ่มดังแล้วกุมก็จะทำให้เขาดัง
กุมไปหมด
แล้วก็มีปัญหานาลีเข้ามา
หน้าเข้ามาพิฆาต
หนูหวังว่าพี่คงไม่สอนผัวหนูพูดแบบนี้ใช่ไหมคะ
นาลีพิฆาตก็คือตัวเจ้เอง
คุณบ๊อบบี้คะ
คุณบ๊อบบี้
ราศีราศี
แหนม
ไม่ไม่เขาอาจจะแบบมี secretive ไม่ค่อยรู้จักด้วย so ผมไม่อาจจะไม่รู้จักเขา
ไม่รู้จักเอา
ไม่รู้จักเบื้องหลังผมอาจจะเดาเอา
ตอบ
ตอบหน้าตาหน้าตาหน้าตา
ตอบเพราะเดาเพราะว่าไม่ได้รู้จักว่าแหนมเป็นคนยังไง
ไม่แต่ละคนเราก็นึกออกนึกออกนึกออก
อ๋อบางคนนึกออกแต่แหนมเรานึกไม่ออก
นึกไม่ออก
เออเออ
เขาเรียกตัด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 เออเหลือแหนม
อ๋อ
ตัดตัด
ตัดคนเพราะคนอื่นเราพอรู้ว่าเขาจะเป็นยังไง
ตัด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 ออก
ตัดออฟคนที่หนึ่ง ตัดไอออฟก่อนคนที่หนึ่ง
ไปไปไปต่อ ไปต่อไปต่อ
พี่ออฟค่ะพี่ออฟตอบว่าราศีสิงห์ค่ะ
อาเล็ก ทำไมถึงเป็นอาเล็ก
คือคิดไว้ในใจแล้วครับว่าวันนี้ต้องเจอต้องเจออาเล็กเพราะว่า
เราเจอเราเจอแต่อาใหญ่มา
อุตส่าห์ไม่ส่งให้ก็ตอบ ไม่ส่งให้นะว่าตอบด้วยเสน่หาหรืออะไร
เสน่หาจริงๆครับเพราะว่า
เสน่หาตั้งแต่จากบ้านเลย
ใช่เราตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับเราเห็นรายชื่อว่าใครมาร่วมรายการบ้างเราก็นี่เลยไม่หรอจริงๆแล้วที่ออฟเลือกอเล็กเพราะว่าคืออเล็กเนี่ยเป็นคนที่แบบคือคือเขาเขาเขาฮอตนะครับแล้วก็เป็นเป็นคนที่มีคนชอบเยอะเราเราไม่ใช่แค่คือเราวัดจากตัวเราเองอะไม่ใช่แค่ผู้หญิงธรรมดาที่ชอบไงก็คนที่เป็นผู้ชายธรรมดาก็ชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเขาน่าจะ
อ๋อน่าจะมีนารี
พิฆาตน้องอเล็กตอบว่าราศี ราศีสิงห์
เอ้าตอบตัวเอง
เอาละสิเป็นหนุ่มหล่อมาแรงอยู่ดีๆแต่จู่ๆคุณแหนมอเล็กและเต้ยดวงจะต้องมาสะดุดเพราะนารีพิฆาตจริงๆเหรอเนี่ยเอ้าคราวนี้ใครจะเจอดีช่วงหน้ามาฟันทิ้งกัน